ไม่ให้เข้ามา อ๋อ แล้วเราจะซื้อเจ้าเพชรเนี่ยเอาขนมมาขายเขาเนี้ย
ต่างวันเข้ามาไม่ได้แล้ว
เออมาก็รีบมาทีก็มาสามโมงเย็นสี่โมงเนี่ยเขาก็ต้องนอน คุมร้านแล้วก็นอนตอนนั้น
ปกติขายได้ทั้งคืน
ไปหน่อย
ครับ
ไปเด้อ
ออกออกรถเนาะ
ฮะ
ออกรถ
เออ
โอ้ยวิดีโอพ่อข้าเนาะ
ฮะ
มันมาไม่ได้
เออ
ไม่ได้กักตัวตัดผมได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงปุ๊บเปิดร้านปั๊บเลยเหรอ
เออ
ตะเปียกมาแล้วเกียตะเปียก โอ้ยนี่ถ่ายทอดสดก่อนเนี่ย อย่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็น
อย่าถ่ายทอดสดตอนนี้นะ
เปิดชั่วโมงผมก็หยุด
เจ้ห่วยดีตัวนี้โอ้ใครอยู่เนาะ อืม
อยู่คนเดียวแล้วไม่ได้
อ๋อพี่เขาจะมาวันเว้นวัน
แยกกับเปี้ยวกับยาวมาแล้วนะมันที่ฮอด
เออเงาสุคนละทางก็เงา
มาวันเว้นวัน
เปิด เปิดได้ยักมือแล้ว
กัดมานี่บ่
เปิด
เราลูกทีม
ถนนมาแล้วพี่น้องถนน
เออ เก่ง
ถนนมาทันแล้วเปิดร้านมือแรกครับเป็นช่องไหน
เป็นของเราเองก็สบาย
จากเคย ไปอยู่บ้านเดือนหนึ่ง
ไม่ต้องเหนื่อย
มือนี่ก็สิ
ได้เต็มเต็ม
มาเข้าสู่ระบบเก่าแล้ว
เอาละนี่
ทำงานแล้วครับ ผู้ติดตามทางช่อง YouTube ก็ ติดตามไปเรื่อยๆครับ
มันก็ต้องไปเรื่อยๆเมื่อไหร่เมื่อนั้น
อาจจะมี
การเป็นเถ้าแก่ทำไมต้องอยากได้
ค่อยเบิ่งว่าสิมีหยังพี่น้องเบิ่งไปเรื่อย
ไม่รู้พอเข้าใจว่า
น้องดีหน่อยสิ้นเดือนรับตังค์
เนี่ยถ่ายทอดสดนี่ยังนี่
ติดตามนะครับทางช่องโคราชบ้านเฮาเด้อ นี่ก็มาเปลี่ยนแปลงชีวิตอีกแล้วโอ้ มาเบิด ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงครับ
ชีวิตเปลี่ยนแปลง
คนเฮามันบ่แน่บ่เนาะ
เปลี่ยนไปได้แหละ
เดี๋ยวก็ไปอยู่บ้านเดี๋ยวก็มา มา ชีวิตเปลี่ยนแปลง สู่ต่อไปครับพี่น้อง คนเฮา มันต้องสะดุดกันบ้างกับชีวิต งั้นมาหน่อย
แม่นครับ
เออ เว้านำได้ไหมเว้ยถ้าเว้าก็ได้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเจ้าของเพียง
แม่นบ่
เออ ช่องนี้ช่อง สดบ่นั่น สดบ่
กดยัง
สดบ่สนอก
แม่นแม่นแม่น กินแล้วตัดผมเบิดมือ
มาแล้วครับ ยามเช้าครับในซอยกิ่งเพชรครับ ซอยกิ่งเพชรทำถนนมาแล้วฝั่งหนึ่ง ก็เลยออกปากซอยครับ ออกปากซอย นี่เขาซอย ใส่หน้ากากนะครับ โลกกับแผ่นซ้าย แน่นอนเนาะ
กาแฟสด ส่งยิ้ม
เออ
อ่า
เดี๋ยวค่อยเบิ่งร้านเจ้าของ
เมื่อไรจะห้องเราบอก
เออ
เมื่อได้เปิด
มื้อนี้เราไปทดสอบบ้างมื้อนี้ ของ สะเทียนนะครับเด้อ
เยี่ยมเหรอเอาเยี่ยมเลยเหรอ
เหนื่อยอ่ะ
นี่
ถ่ายทอดสดละค่ะ
ขายดีบ่
ขายดีดีไม่ได้หยุดเลยค่ะเพราะว่าขายดี
เออ โอ้เออ โอ้ ของแซ่บเนาะ
ฮะลูกลูกค้าคิดฮอดคนตัดผมนะเขาเขาเฮงแล้วเขาไปซื้อแบตเตอรี่ไผแบตเตอรี่มันตัดกันเอาเอง
คน เออ แมน เออ เออ
เออ
มันให้ใช้แก้วเลย
มันก็ดิ
ขายดีค่ะฮะ
คนก็ดิตัดแนวละเออ
ที่นั่งโต๊ะ
คนก็ดิตัดผมแนวละบ่หลายดอกที่
ห้านะ
มันยาวเนาะ
บ่คือ บ่คือ
แก้วใหม่ๆแก้วนี่
บอกฟิวอ่ะ
ทิ้งเลย
เออ
โอ้ยร้านตัดผมก็ฟิวร้าน
<laughs>
เมื่อได้เปิดเมื่อได้ยี่เปียก
แล้วก็
เปิดมื้อนี้นะ
ตะเกียบ
ลูกค้าคอยมาแล้วเจ้าสนะ
ก๋วยจับก็ขายดีเก่าแม่นบ่
ขายดีให้เรา
อืมของแซ่บเป็นนี่ล่ะ
เออเขาหยุดเบิดของขายตัว
คนอืมคนเฮ็ดแซ่บก็คือเก่าน่ะเนาะ
แต่เพื่อเอามาซื้อแล้วมาซื้อแล้ว
เออ เออ เนี่ย
เป็นอะไรมาอยู่บ้านอ้วนบ่
เขาบอกว่าขายขายไปก่อนเดี๋ยวก็ขยับเยื่อนเอา
เออ เนี่ย
มาอยู่บ้านอ้วนบ่
โอ้ยเดือนหนึ่งวะ
เศรษฐกิจมันก็ปังหวานอย่างนี้
มูนี่เล่วะ
อยากกระแดก
นี่เน่นี่เน่เมื่อบ้านนี่เน่เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่นะ
<laughs> เออ บ่มีเฮ็ดตัวมีแต่เล่นซื่อๆนั่นแหละเออ
ไอ้หยงเขามาบอกอะไรยี่หยงบอก
เอาคือว่าสันนี้
<laughs> เฮ็ดอิหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
เออ
เอาคิดว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน
อืม
ปลูกอ้อยปลูกมัน
โอ้บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
นะบ่ได้เฮ็ดหยัง
เปี๊ยกกลับบ้านเหรอเปี๊ยกกลับบ้านมาเหรอ
ฮะกลับบ้านมาครับ
นู่นนะก่อนนู่น
เออ
แล้วเขาไม่กักตัวเหรอ
อืม
ตอนนั้นยัง
เป็นเออเดือนหนึ่งแล้ว
โอ้ไปที่ไหนวันนั้นเลยเหรอ
ไปตั้งแต่เขาหยุดเลยเขาสั่งหยุด
วันนี้พี่เปี๊ยกอะเผลอไม่ได้กินข้าวเที่ยงวันนี้ผ่าเที่ยง
เออ
ไอ้เยี่ยมเจ้าของร้านชื่ออะไรลืมไปแล้ว เออเจ๊บอกว่าเอาไปเลยไม่ต้องผ่าเที่ยง
เออ เดี๋ยววันเปิดร้านวันนี้แหละ
เยี่ย ให้กินอะไรนะแฟนเหรอ วันนี้คอยดูเถอะ
ลุยสู้สู้
ครับ ลุยลุยวันนี้ลุย
สู้สู้
ไม่รู้จะเป็นยังไง
ไม่หา ไม่หาผ้าเอี้ยมเป็นพลาสติก
ฮะ
ผ้าเอี้ยมเป็นพลาสติกอะ คลุม เป็นพลาสติกอะ
พลาสติก ก็
เป็นพลาสติกมาคลุมลงมา
จะร้อน
เออแต่มันร้อนจริงแต่มันมันก็ยังช่วยได้เยอะอะ
อืม เออ
ใช่ป่ะ
ครับ
วันนี้เปิดแล้วพี่ร้านตัดผม
ของร้านเขายังไม่มาเลย ครับพี่น้องเอาไว้ทำนี้นะครับ
เจ็ดโมง
ครับพี่น้องเอาไว้ทำนี้กันนะ เดี๋ยวเปิดร้านกัน ของร้านมันมาอยู่ ค่อยติดตามมาครับ
เอากินกินสอง โบกแล้วนี่
สินอนบ่หลับ
นอนบ่หลับก็คือ
มือ
ผมเด้อพี่น้องเลย
มือไม่เห็นบ่ได้นอนบ่หลับ
ผมทำงานมือนี้
ไอ้เปียกจะเปลี่ยนโต๊ะบ่นี่
ข้าวหลาย
เอาตัวเจ้าของต้องถนัดเนาะ
มีกะเพรามีกะเพราว่าให้ ยังยัง
มือเอแล้วเลย
ไปซื้อลาบกินแต่ดอกมันนี่
ว่าได้กินข้าวเว้นอยู่ บอกว่าแค่ว่าได้กินข้าวเว้นอยู่นี่
อีกกอง
เนี่ย
คือเห็นว่า
อีกกองหนึ่ง
หนึ่งคือไม่ยุ่งยากในเรื่องการคิดเงินนะคะแล้วก็ เหมือนเราก็คือขายราคาหน้าร้านปกติเลยเราไม่ต้องมานั่งเสียแบบ
สองทุ่มครึ่ง
ค่าธรรมเนียมหรืออะไรแล้วลูกค้าก็รู้สึก happy ด้วยที่แบบว่าเขาได้ซื้อราคาที่ไม่ได้แบบแพงนะคะ
มาเจอเคอร์ฟิวเคอร์ดากไปนี่
แล้วก็บวกกับก็คือ
มาติดเคอร์ฟิว
มันพอรวมกันหลายๆร้านนะคะมันสร้างโอกาสให้เราขายได้
โอ้ยพ่อปิดแขนนี่อื้อเลย
เอแล้ว
เยอะขึ้น แล้วก็กลุ่มลูกค้าก็